ผมก็เข้าใจพี่เติร์ดว่าเขาคอมเขาจะคอมเมนต์งาน ผมเขียนในคำนั้นอะว่าโต้ตัดแบบนี้อีกแล้วนะ เขียนลงในสมุดอะ ย้ำอะเหมือนแบบว่าบอกตัวเองว่าเออมึงรู้ตัวได้แล้วนะ ว่ามึงทำมาสักพักแล้วมึงต้องแบบดีกว่านี้ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้ว <laughs> เฮ้ย
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโตโต้นะครับ จากช่อง POPมั้ย <laughs> คือต้องบอกกันว่า ผมเป็นคนอินอินกับเพลงไม่ไม่ค่อยมาก เน้นฟังแบบเน้นฟังเครื่องดนตรีนะ เน้นฟังเพราะๆแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟังเพลงแล้วแบบโอ้ my god
โอ้ my god คือยังไง
คือแบบว่ามันทัช <laughs> แล้วมันก็แบบว่าไปร้องไห้ในห้องน้ำอะ <laughs> ตอนอาบน้ำอะไรเงี้ย คือตอนแรก <laughs> ก็นั่นแหละก็วัยทำงานแหละ เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆใช่ไหมเข้ามาทำงานเทพลีลา แล้วผมก็เข้ามาทำตัดต่อ อย่างที่รู้กัน แล้วตอนนั้นนะผมมาทำแบบว่า skill ตัดต่อคือน้อยน้อยมาก น้อยกว่าชิบิวเข้ามาแรกๆอีก <laughs> น้อยจริงน้อยมาก ทำไปสักพักรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าของที่เนี่ย แล้วมันคิดวนๆนะมันเครียดเลยคืองานก็ตัดออกมาตัดช้าเกือบ late บ้าง งานออกมาก็ไม่ค่อยดี พี่เติร์ดแก้หลายรอบอะไรเงี้ย เคมหลายรอบ อย่างสมมติยกตัวอย่างเลย ตอนที่ผมได้ตัด vlog ใหม่ๆ ผมงง พี่เติร์ดจะจะจะพูดคำนี้กับผมว่า โต้ตัดแบบนี้อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เข้าใจพี่เติร์ดว่าเขาคอมเขาจะคอมเมนต์งานอะไรเงี้ย แต่ผมก็ผมชอบกดดันตัวเองอะผมเขียนในคำนั้นอะว่าโต้ตัดแบบนี้อีกแล้วนะ เขียนลงในสมุดอะ ย้ำอะแล้วมันก็แบบว่าเหมือนแบบว่าบอกตัวเองว่าเออมึงรู้ตัวได้แล้วนะ ว่ามึงทำมาสักพักแล้วมึงต้องแบบดีกว่านี้ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้ว <laughs> เฮ้ยโอเค มันก็เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบว่านอนออฟฟิศบ่อยๆ คืออาทิตย์นั้นน่าจะสามวันได้มั้ง นอนไปสองคืนก็เพราะตัดงานเนี่ยตัดไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วคืนก่อนที่จะ final อ่ะมันตึงไง โคตรตึงเลย แล้วแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ก็ออฟฟิศเก่าก็มีห้องน้ำอาบน้ำได้ฮะ ผมเข้าไปอาบน้ำ แล้วก็ผมเป็นคนอาบน้ำแล้วต้องเปิดเพลงฟังฮะ ตอนนั้นในหัวก็แวบขึ้นมา ชื่อเพลงว่าทางกลับบ้านของ Body Slam มันเป็นเพลงที่แบบว่าคนจากต่างจังหวัดอะเข้ามาในเมืองกรุงอะที่แบบเพื่อมาทำงานอะเนอะวะตามหาความฝันอะแล้วแบบว่าสักวันเดี๋ยวฝันก็จะสำเร็จได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะขอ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 นึกก่อนแต่แต่มัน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 ขึ้นว่า เมื่อไหร่ที่ล้มยังคิดถึงพ่อ เมื่อไหร่ที่ล้มยังคิดถึงแม่เอ่อและยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นเราคงจะกลับเอาฝันนั้นไปฝากไอ้เหี้ย <laughs> รู้แล้วว่าน่าเสียเลยตอนนี้ ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง เข้าใจว่าคนทุกคน ย่อมมีเหตุผลของการเดินทาง แต่ใจฉันยังอ้างว้าง เมื่อสิ่งที่หวังนั้นยังไกล หนึ่งใจล่องลอยกลางผู้คน ที่ก็ไม่รู้ใครเป็นใครหนึ่งใจที่ยังต้องเดินไป เมื่อไรที่ลมยังคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันนั้นไป ฝาก ปลิวไปตามกระแสใจคน ยังเคว้งคว้างอะไรจุดหมายมืดมน ความจริงใจสุดท้ายไม่มีความหมาย ก็โลกที่มันลวงหลอก มันช่างโหดร้าย หรือมันอาจเป็นโชคชะตาที่ฟ้าได้กำหนดเอาไว้ เมื่อไรที่ลมยังคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันไปกราบเท้า แม้หนทางมันจะยัง แต่ฉันจะไม่ท้อใจ วันนั้นต้องเป็น จริง จริงๆมีต่อนิดหน่อยแต่ว่าร้องไม่ได้ ผมว่าจะไม่ร้องแล้วเนี่ย เฮ้ย จริงๆช่วงนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันละก็เลย โอ้ my god I'm okay I'm okay <laughs>
โอเคเลย
โอเค
ทุกคนให้กำลังใจโตโต้
ทุกคนก็มีจุดที่ต้องเครียดต้องเหนื่อยต้องท้ออะไรอยู่แล้ว โอเค เราอยู่กับมันได้ แต่ว่าอย่าอยู่กับมันนานมาก หาอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไปลุยกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราต่อ เพื่อที่จะชีวิตเราจะได้ดีขึ้นในอนาคตอะไรประมาณนี้ก็เครียดได้ครับ แต่อย่าเครียดนานท้อได้แต่อย่าถอย ก็สู้ๆครับทุกคน
แล้วโตสู้
สู้อยู่แล้ว ถ้าไม่สู้ผมออกไปแล้ว <laughs> ผมพูดจริง